Minecraft กำลังโหลด โอเคโหลดได้แล้ว เอาเสียงอะไรเนี่ย ตกใจหมดเลย มา สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลย เอากดผิด กดผิดมา โอเค เข้า map กันเลย มา สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ใน Minecraft สลับ Minecraft ไปรอบนึงนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ครับ เราจะมาเปิดศักราชใหม่ครับ นั่นก็คือ Minecraft 1.14 นั่นเองนะครับ คือทีแรกผมจะเปิดตั้งนานแล้วแหละนะ แต่คือเนื่องจากว่า คือมันก็เป็นเพราะว่า 1.14 อ่ะ มันออกตอนน่าจะปี 2019 มั้ง แล้วตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็เลยมาเล่นตอนนี้แล้วกันนะ ก็คือตอนนี้ครับ คือผมอยากเล่น 1.19 ตอนนั้น แต่คือมันให้เปลี่ยนมาเป็นเวอร์ชันนี้นะ เวอร์ชันนี้ก็เวอร์ชันนี้นะ อันนี้มี clay นะที่ผมได้แลกกับพวก villager ไว้นั่นเองนะครับ โอ้ของ เช็คของยังอยู่ครบ เก็บของก่อน คือผมไม่ค่อยชอบ Minecraft อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเกมมันชอบเด้งนะ ตอนที่ทำอะไรเร็วๆอะครับ คือผมปรับ render distance ให้มันน้อยลงแล้ว มันจะได้ lag น้อยลงนะครับ มาโอเค สิ่งก่อสร้างอยู่ครบนะ ถ่ายหรือยัง โอเคถ่ายอยู่โอเคตัวเอชัดยังอยู่ นี้ร่มนี้ยังอยู่ โอเคเครื่องแสงยังอยู่ ถนนยังสร้างไม่เสร็จแล้วครับ เพราะว่าผมจะมาทำคลิปก่อนนะ ก็คือต้องขอโทษทีครับที่ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ต้องขอโทษมากนะที่ห่างหายกันไปนานเลย เนื่องจากว่า ผมลืมลงคลิปนะครับ ผมลืมลงคลิปเลย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคเอ้ย คือผมไม่เคยเห็นหมู่บ้านข้ามไบโอมเลย เพื่อนผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เพื่อนของผมมาเขาบอกว่าไม่เคยเห็นหมู่บ้านข้ามไบโอมเลย คือผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ แต่คืนนี้หมู่บ้านข้ามไบโอมอนาข้าวก็ข้ามไบโอมด้วย เพื่อนผมกับผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็คือ น้ำพุนั่นเองครับ คือในเวอร์ชันเก่าอ่ะมันจะมี bug หนึ่งก็คือน้ำพุว่า คือขั้นตายเนี่ยมันจะลงไปต่ำมากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะ เฮ้ยอย่าลอยขึ้นไปสิน้ำพุไม่ได้ว่ะทุกคนไม่ได้ น้ำพุมันจะลอยขึ้นอย่างเดียวเลย เวอร์ชันเก่าเนี่ยมันจะมี bug หนึ่งก็คือน้ำพุอะครับมันจะลงไปลึกมากครับ น้ำพุมันจะลงไปลึกมากแต่รู้สึกว่า1.14เขาจะแก้แล้วนะ ตอนนี้มี fisherman นะครับ คือปกติตอนนู้นไม่มี fisherman นะครับ แต่คือ ผมสร้างฟาร์มไก่ fail นะครับ ก็เลยระเบิดทิ้งแล้ว ระเบิดมันแรงเกินไปนะครับ มันก็เลยโหมาโดนโหเสียดายมาก เอาค้างคาวตัวนี้มันอยู่เลย มันอยู่มาก่อนอัดคลิปอีก นี่คือเป็น EP แรกนะครับของ Minecraft 1.4 นะครับ ตรงนี้จะมีความแหลกนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่รู้ว่ามันแหลกเพราะว่าอะไรนะ แต่คือมันก็พอเล่นได้ครับ ไม่แหลกเท่าเวอร์ชันไม่ใช่เวอร์ชันสิ ไม่แหลกเท่า map ก่อนนะครับ โอเคมา โอเค เดี๋ยวผมขอไปเช็คข้างล่างก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้าง ไม่ใช่ข้างล่างสิข้างในบ้าน เอา โอเค ของยังครบอยู่ คือถามว่าไปเอานี้มาจากไหนก็คือเนี้ย ก็คือเป็นถังปลา tropical fish นะ ผมไปเอามาจากพ่อค้าตัวหนึ่งนั่นแหละ ผมไปเอามาจากพ่อค้าตัวหนึ่งนี่แหละนะ แต่ตอนนี้คือมันหายไปแล้วนะ มันเกิดเองนะ ผมไม่ได้ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน อ๋อ ไม่มีแล้ว อันนี้ดูนะครับ อันนี้คือสัตว์เลี้ยงผมใช่ไหมแล้วชื่อมันทำเฉยๆสิ แต่คือมันทำแบบว่าเสียง คือมันลากเสียงแบบเนี้ยครับ โอเค เอา โอเค มา เดี๋ยว part นี้จะทำอะไรดี ผมก็ยังสงสัยเลยนะครับ ว่า part นี้ผมจะทำอะไรดี ผมยังสงสัยเลย เอา โอ้ lag เมื่อกี้ lag นะครับ part นี้เดี๋ยวเรามาทำ ผม คือผมไม่ได้คิดก่อนนะว่าจะทำอะไร ขอดูซิมันมีอะไรให้แก้บ้าง เดี๋ยวผมขอดูนี่ก่อนนะ ถ้าผมขอแก้ความแหลกนี้ก่อน อันนี้เลยอ๋ออันนี้ไม่ใช่นะ นี่ปรับเป็นครีเอทีฟนะ อันนี้ปรับเป็นอันนี้ก็นะ ผมแก้พวกวิดีโอก่อนนะว่ามันมีอะไรให้แหลกบ้าง Render Distance ดูสิ เอา นี่ Render Distance 5 ช้าง โอเค Render Cloud ผมปิดเมฆไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่แหลกนะครับ ดูดิ เออ ปิดเมฆไปเลย มันจะได้หายแหลกสักทีนะ ผมว่ามันแหลกเพราะว่าเมฆนี่แหละ มันไม่เกี่ยวกับนี้หรอก อันนี้มันเป็นธรรมชาตินะ คือแบบนี้จะเน้นธรรมชาตินะครับ แบบนี้จะเน้นธรรมชาตินะ ไอ้ตรงนี้ผมก็แปะอันนี้ไว้แหละ ไม่รู้ช่วยอะไรนะ แต่คือแปะไปเถอะนะครับ ที่มาเดี๋ยวบินขึ้นไปก่อน นี่คือฟาร์มเห็ดนะครับ โอเคบินขึ้นไป คือตรงนี้ก็มีฟาร์ม flower ขนาดยักษ์นะครับ ก็ไม่รู้จะสร้างใหญ่ไปไหนนะ ตัวนี้ก็เป็นเขตทะเลทรายนะครับ คือในอนาคตทะเลทรายนี้นะ ผมจะใช้ในการปั๊มกระจกนะเป็นโรงงานผลิตกระจกเลยแหละ แต่คือเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้สร้างภายในคลิปนี้นะครับ มาเรามา ทำอะไรดีกว่า ในคลิปนี้ผมรู้แล้วว่าจะทำอะไร ในคลิปนี้ผมจะ ทำอะไรดี ในคลิปจะเนี่ยใน ลิ้นพันกันหมดแล้ว ในคลิปนี้จะสร้างนี่ เราจะสร้างตึกใน Nether นะครับ ฐานทัพใน Nether คือ Nether Ring ผมยังไม่รู้ว่าจะเชื่อมไปไหนนะ แต่คือเรา สร้างฐานทัพก่อน โอ้เสียงมันน่ารำคาญมากเลยตึ๊ดเลยน่ารำคาญมาก เอ้า อ๋อตกใจ ตกใจนึกว่า คือผมเสกมันมาเอง มาตรงนี้เดี๋ยวก่อน อะ biome soul sand เละใต้ดินเป็นไปได้ คือ Nether มันคือ Nether มันชอบ bug อย่างหนึ่งก็คือ มันจะมี biome หนึ่งมันคือ biome ใต้ดินนะเดี๋ยวเปิดเสียงไว้ก่อน นี่แล้วก็จะมีประตูทางออกนะครับ ก็คือประตูทางออกเนี้ย เราจะไปสำรวจอื่นก็ได้ครับ แต่ในอนาคตประตูทางออกนี้จะออกไปยัง Nether Ring นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเรายังไม่ได้สร้างครับอู้แร่ควอตเต็มเลยเอ้ยเห็ด มีเห็ดด้วย ผมว่ามันมืดมากเลย แปะไฟหน่อย โอ้ไฟก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ใน Nether มันก็อย่างนึงก็คือมันมืดนะครับ ถ้าผมเปิด shader มันจะ คือผมว่าเกมมันจะมืดเกินไป มันจะไม่สบายลูกตานะครับ ก็คือมันจะทำให้ปวดตาอย่างมากนะครับ ปวดตาก็ต้องใส่แว่นออฟตัสสิครับ แต่คือผมไม่ได้สปอนเซอร์อย่างใดนะครับ ถ้าออฟตัสสปอนถ้าผมสปอนเซอร์ออฟตัสเข้าก็ขอบคุณด้วยนะ แต่คือผมไม่ได้สปอนเซอร์นะ ผมแค่บอกท่านผู้ชมเฉยๆว่าถ้าปวดตาให้ใส่แว่นออฟตัสนะครับ แต่คือผมไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ อันนี้ไม่ใช่การสปอนเซอร์แต่อย่างไรครับ ก็คือการบอก เอาฟังผิด การบอกท่านผู้ชมเฉยๆนะครับ ถ้าสปอนเซอร์เข้าก็ขอบคุณด้วยนะ ผมว่า ตรงนี้มัน ปล่อยมันไว้แล้วกันนะ ไหนๆมันก็ถ้าเราปิดหลังคา มันก็จะสวยอยู่แล้ว คือตอนนี้ถ้าเราไม่ปิดหลังคา มันยังไม่สวยครับ เนื่องจากว่า smooth stone อ่ะมันเยอะเกินไปอะครับ มันจะไม่สวยแต่พอเป็นหลังคาแล้ว มันก็จะสวยนะ เอา อ๋อกดผิด คือซีรีส์ที่แล้วนะผมสร้างด้วย smooth stone ใช่ไหม แล้วก็พื้น stone brick แต่ในคลิปนี้นะไม่ใช่ในคลิปซิพูดผิด แต่ในซีรีส์นี้ครับเราก็จะสร้างเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ เพราะว่า นี่เป็นเพราะว่าเรามา Nether Waste นะครับลาวาเต็ม ลาวาเต็มเลย ถ้าตกลงไปนี่คือผมบอกเลยว่า ไปสวรรค์อย่างแน่นอนนะถ้าตกลงไปตรงเนี้ย อย่าเข้าไปใน Nether ไม่งั้นมัน ไม่นะคือถ้าผมคือประตู Nether มัน bug อะไรก็ไม่รู้นะ ก็คือพอผมเข้าไปใช่ไหม มันไปโผล่ที่ทะเลทรายอะพอผมทุบประตูแล้วก็ใช้เข็มทิศตามหา spawn ช้าง พอผมเข้าเราก็ออกไปใหม่มันก็ยังไปสร้างประตูใหม่ที่ทะเลทรายคือประตู Nether มัน bug อะมัน bug แบบน่าเกลียดมากเลย เอา อ๋อ คือมัน bug แบบน่าเกลียดมากเลยครับ เพราะประตูผมเพราะผมบอกแล้วไงครับว่าประตู Nether ไม่ใช่ประตู Nether สิ ก็คือ Minecraft Snapshot อะมันก็ยังมี bug อยู่นะครับ เพราะว่า Full Release ยังไม่ออกอะครับ มันก็เลยมีแค่ Snapshot อยู่นะครับ คือ Snapshot มาก่อนผมเกิดอีก ก็คือผมเกิดคริสต์ศักราช2012 ใช่ไหมแต่ Snapshot อะมา ประมาณคริสต์ศักราชไม่ใช่คริสตศักราชเอ้ยถูกแล้วคริสต์ศักราชอะ2011นะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับเออใช่ใช่ไหมครับ1.0นะ Snapshot ไม่ใช่ ตอนนั้นยังไม่ Snapshot นะครับ ตอนนั้นยังเป็น Adventure อยู่ แต่มันก็ถือว่าเป็น Snapshot เหมือนกัน เพราะมันก็เหมือนกันอะนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปวางเลยตรงนี้เนี่ยหวัดดีดูซิขายอะไรบ้าง ขายอะไรบ้างดูดิโอเคขาย หุ้ยมีขายระฆังด้วยเหรอ คือที่จริง 1.18อะเขาก็ขายระฆังอยู่ แต่นี้ คือถ่านนะถ่านที่เป็น toolsmith นะครับถ่านที่ขายจาก toolsmith นะครับ ที่เอาถ่านไปแลกกับ emerald ในอาชีพ toolsmith ครับมันก็มีมาตั้งนานแล้วนะ ส่วนขาย pickaxe ก็มันน่าจะเพิ่งมีมามั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ไม่ได้ชำนาญเรื่อง Minecraft เพราะว่าผมไม่ค่อยอ่านอันนี้ วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วสร้างหลังคาได้แล้ว ต่อไปก็คือ ผมจะไปพาไปดูความ bug ของมันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประตู Nether ของเรา มา โอเค พาไปดูเลย โอเค ถ้าผมออกประตู Nether ใช่ไหม ตอนนี้อยู่ใน Nether อยู่นะ ถ้าผมเอาทุบนี่กัน ถ้าผมออกไปนะครับดูนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ย เสียงดังนะน่าปวดหัว โอ้ยน่าปวดหัวมากเลยเสียงเนี้ย โอ้ยดังน่าปวดหัวมาก คือถ้าผมออกมาใช่ไหมครับ มันจะมาโผล่ที่ทะเลทรายนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นไรนะครับ ผมก็เลยเอาสร้างรถไฟไปเลยนะครับ นี่เป็นรถไฟอ่ะไปที่ รถไฟกลับบ้านเราเองนะครับ ครับ โอเคปิดนี้ก่อน มันไม่สำคัญนะ นี่ก็เข้าสู่ biome savanna นะครับ biome savanna อันนี้เป็น biome forest บวก savanna ครับ ตัวนี้ก็เป็น savanna ตัวเต็มแล้ว แล้วพอออกจาก savanna ก็เป็นหมู่บ้านของเราเลย คือของเราเป็นหมู่บ้านข้าม biome นะ คือผมก็ไม่รู้ว่า มันมีหมู่บ้านข้าม biome ด้วยเหรอนะ นี่ถึง biome plains แล้วก็เห็นทางเดิน นี่ถึงหมู่บ้านเราแล้วก็ ถ้าเห็น biome plains นะแสดงว่าถึงหมู่บ้านเรานะ โอเคมา เดี๋ยวกดวิ่ง กดวิ่งตรงไหนอ่ะ โอเคกดไปเมื่อกี้มันกดไม่ติดนะครับ อุ้ยเสียงอะไร คือมันมีทางเดินทางลัดด้วยนะครับ ก็คือทางลัดเนี้ยครับ จะเชื่อมจากทะเลทรายไปยังหมู่บ้านนะครับ แต่คือเนื่องจากว่าผมยังไม่ได้ไปทางลัดนะ ที่ผมว่าคลิปนี้สร้าง เอาเปิด อ๋อ เมื่อกี้เสียงตกใจ มันเสียงวิลเลจเจอร์เปิดประตูไม่ใช่เสียงผมเปิด โอเค เฮ้ย นายจะมาเหยียบ texture plate เลยค่ะอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยแต่มันพัง เกือบพังแล้ว คือผมก็ไม่รู้ว่าผมจะวาง composter นี้ไว้เพื่ออะไรครับ วางอันเดียวก็พอแล้ว คือผมไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงวางสองอันนะครับ ก็คือผมเอาไว้ปั๊ม bone meal อะครับ จริงมันสามารถทำให้มันอัตโนมัติได้ครับ แต่คือพื้นที่มันไม่พอนะครับ เนื่องจากว่า อันนี้ผมยังไม่ได้ขยายบ้านนะ เพราะบ้านมันยังเล็กอยู่มาก โอเค เดี๋ยวผมถ่ายปุ๊บ เฮ้ หวัดดีวิลเลจเจอร์ โอเค ออกแล้ว ออกเกมแล้วนะ โอเค มาคลิปนี้ก็ เราได้สร้างฐานทัพ Nether ไว้แล้วนะครับผม คลิปนี้เราได้สร้างฐานทัพ Nether ไว้แล้วนะ และในคลิปต่อไป เราจะมาทำสวนกันเองนะคะ คือในคลิปนี้ผมก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับสำหรับซีรีส์นี้ ไม่ใช่สำหรับซีรีส์นี้ก็เปิดศักราชใหม่เลยนะครับฤดูแล้วผมก็ขอบคุณที่ดูซีรีส์ที่แล้วจนจบนะครับ แล้วก็จบลงด้วยความเสียใจครับ เนื่องจากว่าแบบมันหายนะครับ ก็ขอจบลงด้วยความเสียใจครับ แล้วมันก็ไป 1.19 เลย เพราะผมลบเกมมันก็ติดตั้งใหม่อ่ะ คือมันเป็น 1.19 เลยครับ คือมันก็เป็นเบต้านะครับ ขอบคุณที่ตามชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาทำสวนกันนะ เอาโอเคกดผิด โอเค บ๊ายบายครับ